กับ แผ่นดินไหวแล้วทำให้เกิดความสูญเสีย ตึกถล่มเขายิ่งอยากเอาเข้าในสภากันทั้งนั้น ยิ่งฝ่ายรัฐบาลนี่ก็บอกเลยครับ เขาละทำเต็มที่อยู่แล้วงานนี้เขาเอากันจริง นะครับ ส่วนเลยครับได้ข่าวว่าลุงป้อมจะลงถนนเรื่องคัดค้านคาสิโนเขาร่วมไปแล้วครับไอ้ร่วมไก่คกไปแล้วร่วมกันไปแล้วฮะ ฝ่ายเมื่อวานนี้เห็นแล้วหน้าตาของสสฝ่ายพลังประชารัฐเข้าไปร่วมกับพวก กากขยะฮะพวกขยะ นะพวกขยะ นะครับวันนี้ก็บอกครับมันปลุกไม่ขึ้นแล้วครับทำยังไงก็ปลุกไม่ขึ้น นะครับพอๆกันนะ เหมือนวันนี้ฝ่ายค้านก็รับลูกกับพวกขยะข้างนอกก็เอากันเหมือนกันทำเป็นเหมือนแหกปงแหกปากนักเลงโตกันเหลือเกินใหญ่โตมโหฬารนี่ขนาดแม่งก็เพิ่งเป็นสสกันเพิ่งสมัยสองสมัย นะครับแต่งานนี้ทำตัวเหมือนยิ่งใหญ่ นะครับก็ดูกันต่อไปครับถ้าพี่น้องประชาชนยังเชื่อกับคนพวกนี้กับพวกนี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่ของจริงนะ มันไม่ใช่ของจริง แล้วก็ไม่ใช่เป็นนักการเมืองโดยจิตวิญญาณมันไม่ใช่ของจริงมากกว่า นะของปลอมๆแล้วก็ทำเป็นโอ้โหแสนรู้สู่รู้พูดเก่งพูดโคตรเก่งเลย นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยๆเรามีครับ ประธานกันทั้ง3คนประธานรัฐสภาก็เอาอยู่ฮะอาจารย์มนอก็ใส่ฮะสอนมวยไปเยอะฮะสอนมวยไปเยอะเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกเลยครับนะครับผมบอกเลยนะ พูดว่าให้ตรงๆนะไอ้ชื่ออะไรเนี่ย FC หมอครับ นะพูดตรงๆพูดตรงๆใครสุนัขรับใช้ นะ ไปดูอื่นๆไปเดี๋ยวด่าไม่อยากพูด นะครับ ค้านทุกอย่างทั้งในสภาและนอกสภาถูกต้องฮะ วันนี้เล่นกันสกปรกฮะ ตีกินตีลวน นะครับถ้าคนดูอยู่เขาจะรู้กันทั้งนั้นนะ ผมบอกสสซีกรัฐบาลเขาไม่ได้อะไรเลยนะเขาเสนอตามบทบัญญัติทั้งนั้น แล้วการ เสนอครั้งนี้พรบนี้ไม่ใช่มาพูดเดี๋ยวนั้นนะพรบนี้ไปพูดสัปดาห์หน้าเพื่อเอาเสนอยตินี้เข้ามาก่อน เร่งด่วนเข้ามาก่อน ญัตติอื่นก็เข้ามาแล้วก็มีญัตตินี้เขาต้องพูดกันอยู่แล้วเรื่องการอภิปรายเกี่ยวกับแผ่นดินไหวซึ่งวันนี้จะมาโทษใครโทษไม่ได้นะต้องโทษธรรมชาติ นะครับและอย่ามาพูดนะ รัฐบาลโอ้ยทำงานช้ามันไม่ช้าหรอกครับ นะครับยากที่สุดในโลกนะงานนี้งานหิน นะครับขนาดของต่างชาติเขามาทำก็ยังเป็นงานหินนะ ไอหมานี่ใครวะไอหมอหรือหมาเนี่ย รำคาญที่หายเสือกก็ไม่เข้าเรื่อง ไปไกลๆเลยนะ FC หมอครับเนี่ย ไปเถอะ ไปผุดไปเกิดที่ไหนก็ไปเถอะนะอย่ามายุ่งเลยไปดูพวกมึงนั่นไปสะพานสมัยมรุเชษฐ์ นะนี่เลยครับวันนี้เรื่องจริง ผมว่าได้สอบถามและความเป็นจริงอะไรอ๋อเขาได้คุยกันแล้วตกลงกันไปแล้วว่าเดี๋ยวจะมีญัตตินี้ญัตตินี้แต่ขอโทษนะไอ้ผู้นำฝ่ายค้านนันทะลึ่งก่อนทำเป็นจะตีกินให้ประชาชนเขารู้ว่ากูเนียนแต่ไม่เนียนนะ ไม่ได้แดกละครับบอกให้ ยังไงก็ไม่ได้แดก นะ เพราะฉะนั้นผมจะพูดให้ฟัง นะ บอกไอ้เอกถ้ารัฐบาลเฮงซวยเขาไม่ทำอะไรเลยป่านนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกนะไอ้เอก นะไอ้เหลืองไอ้ควาย นะ ไปแดกขี้แล้วมึงอะ นายเอก นะ คนอย่างมึงเนี่ยมันไม่น่าเป็นคนไทย นะ มาด่าว่ารัฐบาลเฮงซวยนะมึงอะไรเฮงซวยไอ้ควาย นะบอกให้ไม่ต้องมาดูหรอกไปออกไปเถอะไปผุดไปเกิดที่ไหนก็ออกไปเถอะ นะ โธ่รัฐบาลก็ทำอย่างดีดีที่สุดแล้วมีแต่มึงนั่นแหละใช้ไม่ได้ ไอ้คนเฮงซวยไอ้เอก นะ นี่แหละครับผมถึงเอามาบอกความจริงให้ฟังเขามีการตกลงกันก่อนนะแต่กระถามนายประกรณ์วุฒินะฮะตัวดีนั่นแหละตัวดีนะตัวตีกิน นะงวดหน้าใครจะเลือกก็ผมบอกใครเลือกก็โง่ที่สุดละ นี่พูดให้ พูดจริงๆเลย นะครับ โอ้โหไอ้นี่ก็ตลกแหมทำไมเป็นเรื่องตลก นะชื่ออะไรเนี่ย ไอ้แสนอะไรแสนสุ วรรณสังอะไรเนี่ยไอ้เวนนี่คนหนึ่ง เลิกพูดอย่างนี้นะไปเถอะ ไปผุดไปเกิดที่ไหนก็ไปเถอะนั่นไปอยู่แถวสะพานชมัยมรุเชษฐ์ไป นะ นะไปนั่งมาอย่างนั้นนะไปประจานตัวเองเนี่ย นะไปเถอะ อย่ามายุ่งเลยฮะอย่ามายุ่งกับอะไรที่เขาคิดเป็นคิดอ่านเป็นเขาคิดดีทำดีกับบ้านเมือง ไอ้พวกคิดอัปปีจังไรไปเถอะครับ ไอ้ติ่งเน่าทั้งหลาย นะไอ้พวกนี้ติ่งฮะ เนี่ยยิ่งกับหมารับใช้อีกฮะ ติ่งเน่า นะบอกให้ ผมนะทีแรกครับผมบอกนึกว่าไม่มีแล้วโอ้โหไปดูฮะอันนี้อย่างกับพวกเผด็จการเนี่ย ยิ่งกับเผด็จการนี่ใครไม่ชอบปั๊บแม่งด่าเขาด่าเขาด่าเขาไม่ได้ดูหลักดูเหตุดูผลว่าวันนี้เขาทำอะไรมั่งมีอะไรมั่งและคนพวกนี้อย่าไปรับเขานะเงินหมู่เงินหมื่น นะอย่าไปรับเขานะอายตัวเองทุเรศตัวเองด่าเขาแต่รับนโยบายเขาแล้วต้องไปใช้บัตรนะ30 บาทรักษาทุกที่อะไรอย่าไปใช้บัตรทองเขา นะไอ้พวกนี้เวลามึงตายมึงเอาเงินพวกมึง นะบอกให้เลยทั้งใช่มึงเป็นคนไทยมึงมีสิทธิ์แต่มึงมานั่งด่าเขาแต่มึงมาใช้ได้ไง ถ้าด่าเขาอย่าไปใช้ เห็นกันชัดๆแล้วครับยามนี้วิกฤตบ้านเมืองเป็นอย่างนี้มันต้องทำไงครับมันต้องเดินไปด้วยกันเห็นด้วยเรื่องจริงนะเราต้องไปดูกันไปช่วยกัน ดูอย่างบางคนเนี่ยเขาทำงานกันงกงกมึงไปนั่งเมากันอยู่ในสถานที่ทำงานข้างหน้าเขาน่ะ ที่ตึกถล่มมาเมากันอย่างเงี้ย นะ อ๋อคุณชัดเสนอจัดตั้งสภาประชาชนเห็นอย่างไรครับโอ้ยเราอย่าไปตั้งเลยฮะมันหลายอย่างควบคุมการลำบาก คนเราบางคนมันก็บอกแล้วไงขนาดพรรคการเมืองดูที่น่ะ อย่างเมื่อวานเนี่ยคุณดูดิเรื่องไม่มีอะไรเลยเรื่องนิดเดียวแต่ก็ทำเป็นเรื่องใหญ่เพราะวันนี้ฝ่ายค้านเขาต้อง show off ทำคอนเทนต์เพื่อให้คนเขาดูว่าเขาเนี่ยโอ้โหไอ้นั่นน่าดู
Groups that we're dealing with now.
นะ คุณ มีอะไรมีทีมที่อ่านนะท่านผู้ชม ครับผมก็พยายามทำนะฮะจับ TikTok มันเรื่องเยอะแต่ก็ไม่ว่ากันแล้วครับแต่เราจะพูดกันไปเรื่อยๆ นะครับว่าสิ่งที่ผมพูดมันเรื่องจริงมันเกิดเหตุขึ้นมาอย่างนี้ นะครับเอาเกิดเหตุขึ้นมาอย่างนี้แล้วมันก็เห็นกันอย่างชัดๆแหละครับ วันนี้เขาเดือดร้อนกันดูอย่างสกเนี่ยฮะ คุณเป็นตัวแทนของคนกรุงเทพสกสภากรุงเทพมหานครแต่คุณไม่ได้รู้เรื่องอะไร คุณจะไปเอาเรื่องฉีดวัคซีนอะไรก็ไม่รู้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการฉีดวัคซีนในกทมเป็นหน้าที่ของเขต แต่ละเขตเขามีหัวหน้าเขตไม่ใช่ผู้ว่ากทมมานั่งฉีดวัคซีน วันนี้ผู้ว่ากทมกำกับการกับภัยพิบัติ เกิดจากแผ่นดินไหว แต่วันนี้แกล้งโง่กันคุณก็มาตีกินนะครับออกเป็นข่าวพอทัวร์ลงคุณก็มาออกว่าเอ้ยวันนี้ไม่จริงผมไม่ได้พูดอย่างนั้นก็คลิปมันมีหมดว่าคุณพูดแบบนั้นน่ะ นะฮะเพราะฉะนั้นแหละครับ อย่างนี้ชัดเจนที่สุดแล้วครับ เห็นกันชัดๆแล้วครับว่าใครทำเพื่อตัวแทนประชาชนใครทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองมันไม่ได้ทำแล้วมันเพื่อความเอาความสะใจตีกินบางทีเอาชนะ โดยการให้ประชาชนรู้ว่าพวกกูเนี่ยโอ้โหกูลีกูรอดกูลีกูลงจะทำอย่างนี้จะทำงี้จะเปล่าแล้วครับแฝงไปด้วยความอคติ ครับคุณตั้งรัฐบาลไม่ได้คุณเป็นไม่ได้เพราะอะไรคุณก็รู้ในตัว ว่าคุณไม่สามารถเอารักษาเสียงของคุณในสวเขาไม่เอาคุณ แต่คุณก็ยังตีกินไปเรื่องอื่นเฉยฉายไปอย่างงู้นเฉยฉายอย่างนี้ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยครับชัดเจน นะใครที่มาบอกว่าจะชอบใครผมไม่ได้ว่าแต่บอกว่าถ้าชอบแล้วมันต้องมีสติแล้วมันต้องมีความรู้หน่อย ไม่ใช่ชอบยิ่งกว่าอะไรชอบยิ่งกว่าอย่างงู้นชอบอย่างนี้ชอบอย่างนั้น แต่คุณไม่ดูความถูกต้องมาก่อน นะครับเพราะฉะนั้นมันถึงเป็นอย่างนี้ครับ นะครับ โธ่ผมนี่พูดจริงๆเลยถ้าไม่ดีผมยังพูดเลยว่าไม่ดี สกเขตดอนเมืองผมบอกเลยงวดหน้าไม่ต้องเลือกเลยคนคนนี้ กนกนุชนี่ไม่ต้องเลือกเลยเพราะเขาไม่ใช่คนในเชื้อสายของเพื่อไทยอยู่แล้วแต่ก่อนก็เคยอยู่ใช้ปัดอยู่หลายพรรค แต่ก็มาสายเพื่อไทยวันนี้เพื่อลงเพื่อได้เท่านั้นเองแต่วันนี้คุณเป็นแบบนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรอะความคิดเห็นต่างกับประชาชนนี่มันก็แปลกนะ เพราะฉะนั้นก็บอกเลยหลายคนนะ พี่น้องประชาชนที่เลือกก็บอกว่าถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องเลือกงวดหน้าก็ไม่ต้องไปเลือกเท่านั้นเองใครที่เลือกไปแล้วก็คิดผิดไปก็ช่างมันเราถือว่าทำไปแล้วมันเรียกกลับคืนไม่ได้แต่วันนี้ยังมีเวลาถ้าเลือกตั้งครั้งไหนเห็นอย่างนี้ก็อย่าไปเลือกฮะ ใครที่มันไม่ติดดิน ใครไม่ติดดินหรือใครที่มันไม่เข้า เคียงข้างประชาชนก็ไม่ต้องไปเลือกก็เท่านั้นเอง มันมีสิทธิ์แค่ตรงนั้น และใครที่ชอบหลอกทำคอนเทนต์หลอกประชาชนเตะตาว่ารับประชาชนแต่เปล่าเราก็ทำเพื่อผลประโยชน์พวกตัวเอง คุณไม่ต้องไปเลือกครับ นะครับ ถ้าคุณไปเลือกแล้วคุณก็มาได้อย่างนี้อีก เห็นไหมฮะ ผมก็บอกแล้วครับว่าบางทีเนี่ย บอกใครให้เลือกคนนู้นเลยผมไม่บอกเลยครับ แต่ถ้าใครมาถามผมเลือกใครผมก็บอกผมเลือกคนนี้ผมเลือกนี่เลือกนี่เลือกพรรคนี้ ไอ้ผมมันบอกแล้วก็มันชัดเจนอยู่แล้วฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายเพื่อไทยเพราะต่อสู้มานาน เราเห็นอย่างนี้มานานนะ มันไม่ใช่เป็นทางออกที่ดีที่สุดแต่มันก็ยังดีกว่า กับคนอื่นที่ทำอ่ะ อ้าวจริงไหมล่ะ มันยังดีกว่าเอาวัดกันพรรคต่อพรรคอันไหนดีกว่ากันนะผลงานใครมากกว่ากันนะ มาเลยประเทศไทยเนี่ยเอามาพูดกับผมเลย อ้าวมีนายกคนไหนที่ดีกว่านายกทักษิณนะเอามาเลยประเทศไทยไล่มาเลยวัดกันเลยเรียงตัวกันมาเลยเนี่ยเอาไหมล่ะ ถามคน10 คนก็บอกเหมือนกันหมด ไม่นั้นเขาไม่นั้นไม่มีคนรักและคนชอบถึงปัจจุบันนี้หรอก อย่ามาเขาเรียกว่าอย่ามาแสยะอย่ามาทำเป็นแหมรับไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้มาโถก็ไปดูเอาเลยเนี่ยมา